สวัสดีตอนเช้าจากนครแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีครับ
ตอนนี้นะครับเนมกำลังจะเดินไปที่ main station นะครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟฟ้ากันนะ เดี๋ยวจะไปที่เมือง Heidelberg กันครับ ทุกคนครับ เกิดปัญหาแล้ว เมื่อกี้คือเนมเดินไปที่ชานชาลาแล้วนะ เขาบอกว่า train ที่จะไป Heidelberg ครับ cancel ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวตอนนี้ครับเรามาถามทาง staff กันเนาะว่าทำอะไรได้บ้าง
Because another train is cancelled, you know?
Yeah, I also book a seat.
Ah, okay, so you need a new seat.
Yeah.
Okay, new reservation.
A few moments later.
สรุปนะครับทุกคน รถไฟฟ้าถูก cancel ทั้งไปและกลับเลยครับ ก็คือต้องมาจองใหม่นะ คือโชคดีนะที่เนมวิ่งไปดูบอร์ดก่อนนะ แล้วเขาเขียนว่า cancel เลยต้องมาติดต่อที่เจ้าหน้าที่แทนนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าใครมาเที่ยวเนาะแล้วก็จองรถไฟฟ้าไว้ก่อน ต้องเช็คก่อนเดินทางตลอดเวลานะครับ ตามบัตรจองนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเขียนมาบอกว่าเป็นชานชาลาที่ 13 นะครับ Wagen หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นตู้ที่ 4 นะครับผม Platz ตัวนี้นะน่าจะหมายถึง seat นะครับ ก็คือ seat 85 86 นะที่เนมจองไว้ไปกันครับ เดี๋ยวเราต้องนั่ง tram นะครับ เข้าเมืองนะครับ เมื่อกี้จริงๆแล้วเนี่ยนั่งมาแล้วแหละ แต่มันผิดขบวนนะครับ <laughs> ถึงในตัวเมืองแล้วนะครับทุกคน เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่น่ารักดีนะครับ เป็นโอทาวหน่อยๆนะครับ ผู้คนก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ รู้สึกว่า ปลอดภัยกว่าที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ หลังจากที่เนมได้ลองเดินสำรวจดูแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะคนละ feel กับปาร์คเนาะ
ปรากจะมีความรู้สึกแบบน่าลึกลับน่าค้นหา
ปราสาทก็จะแบบ feel เหมือนฮอกวอตส์แต่เหตุที่นี่ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งไปเลยนะ ก็จะดูแบบ เรียบง่ายนะครับ น่ารักน่ารัก ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เนมจะเดินขึ้นไปบนปราสาทนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่สไตล์เนมเลยนะครับ แต่เพื่อทุกคน ไปก็ได้ครับ 300 กว่าขั้น เดินมาถึงด้านบนปราสาทแล้วครับ แต่พอเดินขึ้นมาถึงแล้วนะ ปราสาทสวยมากครับทุกคน คือเหมือนจะเป็นแบบพระราชวังเก่าหรือเปล่านะไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไป search ข้อมูลก่อน แต่ค่อนข้างสวยทีเดียวครับ ตอนนี้ก็ลมแรงมากนะทุกคน เดี๋ยวลงไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวต้องกลับเข้าเมืองแล้ว
เพื่อนๆครับเนี่ยกลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ เมื่อกี้เนาะตอนขาลงจากรถไฟฟ้านะครับ ไปเจอร้านร้านหนึ่งมานะ ชื่อร้าน Thai Wok นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นร้านอาหารไทยนะ ซึ่งมันเป็นแบบ box ครับ เป็นแบบ box set นี้ก็คือ ลอง เนมลองสั่งเป็นไอตัวข้าวราดแกงเผ็ดหน่อไม้ใส่ไก่นะครับ คือทุกคนชิมนะมันอร่อยมาก มันคือเข้มข้นรสชาติแบบไทยแล้วราคาก็ถูกมากนะครับ ประมาณไม่ถึง 8 ยูโร ประมาณ 7.6 ประมาณนี้นะครับ ใครมาที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แนะนำเลยนะครับ ร้านนะครับ ตั้งอยู่ในสถานีรถไฟฟ้าของแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะครับ อยู่ตรงขาออกเลยอะ ชื่อร้านไทยวอกนะครับ แต่รู้สึกพ่อครัวหรือแคชเชียร์ครับไม่ใช่คนไทยนะ เหมือนจะเป็นคนเวียดนามคนจีนนะแต่รสชาติไทยมากๆ แนะนำครับ ราคาดีอร่อยถูกด้วยครับ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Munich แล้วนะครับทุกคนเริ่มหิวแล้วครับผมเพราะตอนเช้ากินแค่ขนมปังมานิดเดียวนะครับแต่เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจโควิด PCR test ก่อนนะครับเพราะทางสายการบินนะครับเขา require มาเนาะว่าให้เราต้องตรวจโควิดก่อนบินกลับไทยนะครับ 48 ชั่วโมงแล้วก็มีกฎของรัฐบาลไทยอีกเยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามีมาตรการยุ่งยากอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าจะบินกลับบ้านนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะ
ได้ชาแนลมานะครับกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
recap ละกันนะครับว่าไปต่างประเทศมาเนาะเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
กฎเนี่ยว่ามันค่อนข้างที่จะประหลาดนิดนึงนะว่าทำไมต้องตรวจวันที่1กับวันที่5เพราะถ้าวันที่1ผลเราเป็นลบวันที่2 3 4เราฟรีอะถ้าเราเป็นวันที่2 3 4แล้วก็เอาไปปล่อยคนมาตั้งเยอะแล้วอะมันก็เลย